สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม JinHono อยู่ในเกม Summoner War Sky Arena เดี๋ยวมาอัปเดตในเรื่องของตัว collab กันดีกว่านะครับผม ซึ่งมันออกมาแทบจะครบแล้วแหละ ตอนนี้ก็ออกตัวละครมาพร้อมกับ skill เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่เป็นแค่บางธาตุของตัวละครหลักๆ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับผมสำหรับ collab ในครั้งนี้ที่ทุกคนรอคอยกันมานานมาก แล้วก็คาดเดากันหลากหลายมากๆนะครับผมท้ายที่สุดก็จะเป็น collab กับ The Lord of the Ring นะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วแหละว่า collab กับตัวอะไรนะครับผม แล้วก็ตัวโมเดลทุกอย่างถือว่าทำดีมากนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ใครที่ไม่อินกับ The Lord of the Ring ก็น่าจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปดูในเรื่องของรายละเอียดตัวละครนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมของ The Lord of the Ring กันก่อนนะครับผมว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็เกาะปกติเลยนะครับผม ถ้า collab กับอะไรก็ตามนะครับผมจะมีเกาะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ตัวกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับผม ก็มีลูกเล่นอะไรมินิเกมอะไรหลากหลายนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็แจกของรางวัลเยอะมากๆนะครับผม ผมน่าจะเปิดท้ายๆ collab อะไรประมาณนี้นะครับผม จริงๆผมไม่ได้รอคอยในเรื่องของ collab เท่าไหร่หรอก ผมนู่นรอคอยในเรื่องของกิจกรรม 12 ปีมากกว่านะครับผม หรือรอคอยในเรื่องของปรับ balance patch มากกว่านะครับผม ล่าสุดปรับ balance patch มา ปรับมอนผม nerf ลงมายกแผงเลย ผมแทบจะเล่น RTA ไม่ค่อยได้เลยฮะทุกคน แต่ก็ฝืนๆนะทุกคน พยายามหาตัวที่มัน meta มาเล่นบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่อินทราไฟผมก็ไม่มีเนาะ พู่กันไฟผมก็ไม่มี นั่นแหละ ผมก็เลยเล่นยากหน่อยหนึ่งนะครับผมในเรื่องของ RTA นะ ผมก็เลยหายๆไปนิดนึง มีในเรื่องของการตัดช็อตอะไรแบบนี้นะครับ นอกเรื่องไปเยอะแล้ว เดี๋ยวมาดูในเรื่องของตัวกิจกรรมกันบ้างนะครับผม นี่ความยากนะครับผมระดับ normal ระดับ hard แล้วก็ระดับ hell นะครับ ก็จะแจกในเรื่องของเหรียญอะไรพวกนี้ แล้วก็รางวัลพิเศษแยกตามสัปดาห์นะครับ สัปดาห์แรกก็จะเป็นประมาณนี้เลย ลองมาอ่านรายละเอียดกันดูได้นะครับผม มีทั้งหมด 9 สัปดาห์เลยนะครับผม ประมาณสัก 2 เดือน 1 สัปดาห์ประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับในเรื่องของมินิเกมอะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็น่าจะมีกิจกรรมอะไรแจกเยอะแยะนะครับผม แล้วก็มีในเรื่องของเก็บเหรียญ collab ด้วยนะครับ น่าจะมีในเรื่องของการแจกตัวกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับสำหรับการ summon Lord of the Ring ก็ตามนี้เลยนะครับผม คัมภีร์ทุกคัมภีร์สามารถเปิดได้หมดเลยนะครับผม 9 ปี 10 ปี 11 ปี สามารถเปิดได้หมดเลย แล้วก็มีคัมภีร์ของ The Lord of the Ring ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม มาดูหลักๆกันเลยดีกว่านะครับว่า skill ของแต่ละตัวมีอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกเลย Fordo นะครับ Fordo รู้สึกว่าจะเป็นตัวละครที่แจกฟรีนะครับ skill แรกของเขาก็โจมตีมีโอกาส 50% ในการหักเกราะศัตรูเป็นเวลา 2 turn ไอ้นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วน skill 2 โจมตีศัตรูทุกตัวมีโอกาส 80% ในการลดเกรดศัตรู 40% และมีโอกาสอีก 30% ในการติด trap 2 turn นะครับ ก็ถือว่าโอเคสำหรับ skill 2นะครับผมทำให้ damage ของศัตรูพลาดเป้าเยอะพอสมควรเลยนะครับลดเกจศัตรูได้ด้วยนะครับผมเป็นการลดเกจศัตรูนะครับไม่ใช่เป็นการดูดเกจศัตรูเนาะส่วนต่อมา skill passive ติดตัวของฟอร์โดนะครับผมธาตุน้ำปลดล็อกเอฟเฟกต์ลดพลังทุกอันบนตัวนะครับผมเมื่อเริ่ม turn ของตนเองหากไม่มีเอฟเฟกต์ปลดล็อกพลังจะเพิ่ม damage ให้กับพวกทุกตัวเป็นเวลา2 turn นะครับไอตัวนี้ไปเจอกับสาย CC ได้นะทุกคน แต่ถ้าปลดล็อกเอฟเฟกต์ลดพลังถ้าเจอในเรื่องของตัว CC ที่บล็อกไม่ให้ลบล้าง buff แดงผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวนี้จะล้างหมดเลยหรือเปล่าหรือโดนบล็อก buff แดงอยู่อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะครับก็ต้องรอ monster มาแล้วลองปรับใช้กันดูนะครับผมส่วนต่อมาแกนดาฟนะครับแน่นอนพระเอกของเราอีกหนึ่งตัวนะครับผมพ่อมดจอมโหดร้ายนะฮะตัวนี้เป็นธาตุไฟนะครับผมแกนดาฟนะครับเป็น monster 5ดาวนะครับผมน่าจะ monster 5ดาวหมดเลยนะเท่าที่หยิบมามีกอรัมตัวหนึ่งที่4ดาวนะครับผมก็ skill แรกของแกนดาฟธาตุไฟนะครับเมื่อโจมตีศัตรูสร้างเกราะเท่ากับ 10% ของ Max HP สูงสุดของตนนะครับผมให้กับพรรคพวกที่มี HP ต่ำที่สุดเป็นเวลา2 turn อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะเป็นตัว support นะครับผมส่วนต่อมา skill 2โจมตีศัตรูทุกตัว2ครั้งมีโอกาส 50% ในการลดความเร็วศัตรูเป็นเวลา2 turn แล้วก็มีโอกาสอีก 50% ในการเพิ่มโอกาสติดฉลับเป็นเวลา2 turn นะครับผม ก็โอเคนะลดความเร็วศัตรูแต่ถ้ามีลดเกจลงด้วยก็จะดูดีกว่านี้นะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill 3นะครับผม skill นี้จะปลดล็อกเอฟเฟกต์ลดพลังทุกอันให้กับพรรคพวกทุกตัวนะครับผมและโจมตีศัตรูทุกตัว3ครั้งสร้างความเสียหายตามสัดส่วน Max HP สูงสุดของเรานะครับผมแต่ละครั้งก็มีโอกาส 40% ในการปลดล็อกเอฟเฟกต์เสริมออกด้วยนะครับถือว่าโอเคนะทุกคนโจมตีศัตรูทุกตัวด้วยปลดล็อกเอฟเฟกต์เสริมของศัตรูด้วย เป็นสายถึกด้วยนะครับผมสำหรับแกนดาฟส่วนต่อมาอารากอนนะครับผมอารากอนเป็นธาตุมืดนะครับ skill แรกของอารากอนก็จะเป็นโจมตีศัตรูมีโอกาส 50% ในการติดประทับตาแล้วก็สร้างความเสียหายตาม Max HP สูงสุดของเรานะครับผมส่วนต่อมา skill 2ก็เพิ่ม damage ให้กับพรรคพวกที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับผมเป็นเวลา1 turn และโจมตีศัตรูเป้าหมายร่วมกับพรรคพวกตัวนี้นะครับโดยการโจมตีของตนเองจะสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด2ครั้งแต่ละครั้งจะมีโอกาส 50% ในการเปิดเกราะด้วยเป็นเวลา2 turn นะครับถ้าเปิดเกราะตั้งแต่ฮิตแรกตัวที่ตามเราไปด้วยก็จะโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วน skill 3นะครับผมโจมตีศัตรูเป้าหมายเพื่อ reset เกจนะครับจากนั้นจะทำการโจมตีศัตรูทุกตัว3ครั้งแต่ละครั้งจะมีการเพิ่ม cooldown ด้วย1 turn แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีเป็นเวลา2 turn สร้างความเสียหาย ขึ้นอยู่กับปริมาณ HP สูงสุดของเรานะครับผม เป็นตัว damage สาย HP ที่ดูดี ลดเกจได้ ทำการ reset cooldown ได้ แต่ตัวนี้ต้องไปกับตัวที่ลบ buff หน่อยอะไรประมาณนี้ เป็นตัวที่โอเคเลยนะครับ ส่วนต่อมานักธนูของเรากันบ้างนะครับผมเลโกดัสนะครับ มาดูกันว่า skill เป็นยังไง skill แรกก็โจมตีศัตรูเป้าหมาย 2 ครั้งมีโอกาส 50% ในการโจมตีเพิ่มอีก 1 ครั้งสูงสุดถึง 3 ครั้งนะครับผม 50% เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะออกรัวขนาดไหนนะครับ แต่ก็เป็นตัว damage ที่โอเคนะครับผม ส่วน skill 2 นะครับผม เพิ่มความเร็วในการโจมตี แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับ เป็นเวลา 2 turn หลังจากนั้นจะได้รับ turn ทันทีด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับเลโกดัสธาตุลมนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะ ส่วน skill 3 นะครับผมยิ่งความเร็วในการโจมตีเร็วเท่าไหร่ความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับโจมตีศัตรูทุกตัว 2 ครั้งทำให้ติด stun 1 turn และลดเกจของศัตรูที่ความเร็วในการโจมตีช้ากว่าเรา 30% นะครับผม stun ศัตรูได้ทำ CC ศัตรูได้ลดความเร็วศัตรูได้ด้วยนะครับถือว่าโดน 2 ต่อเลยสวยงาม แต่ก็ต้องไปกับตัวลบ buff อยู่ดี หรือถ้าเป็นตัวเปิดก่อนก็ดูโอเคนะ ส่วนต่อมา signature หลักของ The Lord of the Ring นั้นก็คือกอรัมนะครับกอรัมของเรานะครับผมแต่กอรัมที่เอามาโชว์เป็น 4 ดาวธาตุแสงนะครับ ตัว skill แรกสมกับเป็นกอรัมจริงๆนะครับผม skill มี 3 skill แต่ skill ติดตัวไปแล้ว 2 นะครับ skill แรกก็โจมตีศัตรูมีโอกาส 30% ทำให้ศัตรูติด stun 1 turn ส่วน skill 2 เป็น skill ติดตัวนะครับผมหลังจากการโจมตีศัตรูใน turn ของตนเอง หากเป้าหมายมึนงงนะครับผมจะโจมตีเพิ่มเติมโดยมีโอกาส 80% ในการดูดซับเกจของศัตรูด้วย 50% เฮ้ยถือว่าโอเค แต่เป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมไม่ได้รุนแรงมาก แต่ว่าถ้า Sig War Guild War ก็น่าสนใจนะครับใส่ EX อะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจอยู่นะครับผม ส่วนต่อมา skill 3นะครับผม skill ติดตัวเหมือนกัน หลังจากการโจมตีศัตรูใน turn ของตนเองนะครับผมหากเป้าหมายไม่ติด stun จะโจมตีเพิ่มเติมโดยปลดล็อกเอฟเฟกต์เสริมออก 1 อันนะครับ เอ้ย โอเคนะ combo กันได้ ถ้าติด stun ก็จะลดเกจถ้าไม่ติด stun ก็จะทำการลบ buff แต่ก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับผมโอกาสติดแค่ 30% นะทุกคน แต่ถ้าอัพเต็มผมไม่แน่ใจว่ามันจะเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับผมแต่อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าจะไม่ได้อัพ skill มานะ แต่ถ้าอัพ skill น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ในการติด stun มากขึ้นนะครับผมยังไงก็ต้องติด stun อ่ะมันถึงจะดูดีนะครับผมถ้าไม่ติด stun ก็เป็นแค่ skill เสริมขึ้นมานะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า5ธาตุทั้งหมด5ตัวมีตัวไหนดีบ้างนะครับก็จะเป็นทั้งหมดของข้อมูลที่ออกมานะครับผมแล้วก็ตามตารางนี้เลยนะครับถ้าเป็นแกนดาฟนะครับผมก็5ดาวแท้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นอารากอนนะครับผมก็เป็นธาตุลมกับธาตุแสงจะเป็น4ดาวนอกนั้น5ดาวนะครับผมเลโกดัสก็จะเป็นธาตุน้ำกับธาตุมืดที่เป็น4ดาวนะครับนอกนั้นก็5ดาวเนาะส่วนกอรัมโอ้โห กอรัมแน่นอนนะครับผม <laughs> 4 ดาวแท้หมดเลยให้ตายเถอะน่าจะเป็น skill แบบติดตัวหมดเลยเนาะเออ4ดาวแท้หมดเลยนะครับผมสำหรับกอรัมโอ้โฮสงสารน้องมากเลยนึกว่าจะมาเป็นแบบ5ดาวแล้วนะครับแล้วก็ฟอร์โดนะครับฟอร์โดแน่นอนธาตุน้ำแจกฟรีนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ติดตามกันวันที่ 29 นี้ก็น่าจะเข้ามาแล้วสำหรับตัวละคร collab The Lord of the Ring นะครับผมโอเคคลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวไปนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ฝากด้วยละกันใครที่เข้ามารับชมชอบคลิปวิดีโออย่างนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคนเดี๋ยวคนที่ขอรีวิวในเรื่องของตัวละครฮาวารังแสงรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะจัดทำคลิปวิดีโอขึ้นมาให้นะครับเจอกันครับทุกคนวันนี้หลับฝันดีผีรอบเตียงครับผม
Like a taunt.
บ๊ายบายครับ
Never really know just what you want. With you, I don't ever feel.